วัสดีครับ วันนี้พบอยู่กับช่อง The Richer Guy นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว นี่นะครับ เอฟ เอฟ ไอ ได้แรงบันดาลใจมาจาก Free Fire นะครับ ของอินเดียนะครับ วันนี้เรามารีวิวกันว่าจะเป็นยังไงจะเหมือน Free Fire แค่ไหน เอาโฆษณาอีก เดี๋ยวเราข้ามโฆษณากัน พอเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้านี้นะครับ เจอเคลลี่ แล้วก็นี่ครับฟิน Free Fire อินเดีย เข้ามาก็มีเพชรเลยนะครับ อ้าว อะไรนี่ นี่ครับเข้ามาก็มีเพชรเลย มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในร้านค้ามีอะไรบ้าง นี่ครับมีโจรสลัด มีมิสเตอร์บีทด้วย ว้าว ไหนดูเสื้อผ้าสิ นี่ครับหมวก F มีหมวก F ด้วย ชุดทรชนนะครับ แล้วก็กล่องอะไรไม่รู้ นี่ไอวอไอวอคอปป้า อันนี้ไอวอบับเบิลบี ไอวอนี้อีกอะไรไม่รู้ ไอวอเลเวอร์ ว้าว ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปดูซิคอลเลกชัน โอเค เราก็มีกันแค่นี้ ดู weapon เอา coming soon แสดงว่ายังไม่ได้อัปเดต นี่ครับคือหลัง มาเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่า นี่นะครับ ไม่ใช้เน็ตด้วยนะครับ โอ้โห เฮ้ย เหมือนเกิน เหมือนมี Desert ด้วย โอ้โห เหมือนมาก ไปครับ เอาวิ่งไม่ได้ด้วย โอ้โอ๊ยโทรศัพท์ตก เนี่ยครับมันวิ่งไม่ได้ มันเดินได้อย่างเดียว เอานี่เจอศัตรูแล้ว เออไม่ใช่นี่เพื่อนเรา ยังไม่เจอฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับ นี่ครับเจอแล้วคนนึง โอ๊ยลากหัว โอ้โห เหมือน Free Fire ยุคเก่ามากครับ โอ้ย โอ้ย อุ้ย นี่ครับ พอเราตายแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่แล้วเราก็ดูคนอื่นได้ โห เหมือนของจริงมากครับ นี่ครับ victory ไปแล้วหนึ่งศูนย์นี่ครับ อันนี้ยังเหมือนเลยครับ ของจริง เออ นี่ครับ เอ็ม แปดเจ็ด ก็มี เอามาเลย เอ็ม แปดเจ็ด นี่ครับ ว้าวซองควงของเรา ดูท่าถือปืนสิครับ มาครับ เรามาดู ice wall ดีกว่าว่าตั้งยังไง โอ้โห แข็งเกิน ice wall แบบว่า โอ๊ย ice wall คือตั้งยากมากครับ เอาละ เอาละ โอ้ย นี่นะครับทรงควงห้านัดด้วยนะครับ ห้านัดนะครับ งงมาก มาเดี๋ยวเราไปดูรอบสุดท้ายกันเลย เรามาถึงรอบสุดท้ายกันแล้วนะครับ เพื่อนเราก็ดูเดือดมากครับ ก็คลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเราเล่น Free Fire ของจริงแล้วผมจะเอามาลงให้คลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ